วันนี้มารีวิวร้านกาแฟหลงรัก อำเภอวารินจังหวัดอุบลนะครับ เป็นร้านกาแฟที่สร้าง นะครับจาก อาคารเก่าของโรงสีนะครับ มีพิซซ่าด้วยนะครับ มีสถานที่ถ่ายภาพเยอะแยะนะครับผม เน้นความคลาสสิกเก่าแก่นะครับ จากบ้านเจ้าของโรงสี ชมระเบียงด้านนอกนะครับ รถบัสนักเรียนนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มี เพิ่มเติมตอนนี้ก็จะมีเรือครับผม มีเรือแล้วก็เป็นร้านพิซซ่าร้านอาหารนะครับ เสน่ห์ก็ความร่มรื่นนะครับร่ม ช้ำช้านะครับ จามจุรีนะครับ แล้วก็มีลานข้างนอกให้นั่ง ทานกาแฟนะครับผม ในบรรยากาศ คลาสสิกโบราณโบราณนะครับผม